อ้าวซิลทำไมต้องอยู่กะมันจะมาคุยกันอะ คุยเรื่องอะไรอะ ซิล เราจะคุยเรื่องว่า ต้องรีบไปดิ น่าเพื่อน รีบไปก่อนดิครูพันศรีจะตีเรานะรีบไปโรงเรียนเร็วๆไปก็ได้ สวัสดีนักเรียนด้วยนะวันนี้ครูจะมาสอบปลายภาคนะเด็กๆทุกคน ครับ วันนี้ครูชื่อว่าครูเพ็ญศรี จะมาสอบปลายภาคกันนะนักเรียนโอ้วิชาอะไรครับครู วิชาคณิตนะโอ้ไม่ชอบไม่นั้นครูจะเอาอีโต้มาฟันนะ ก็ได้ครับ นี่กู ข้อที่3เขาบอกว่า699บวก1ได้เท่าไหร่ ไม่รู้สิ ก็ตาม ไงดีอ๋อคิดออกแล้ว ทางเจ็ดดีกว่าก็อะไร เอานักเรียนอย่าเสียงดังไม่นั้นครูเอาอีโต้มาฟันนะ ลืมครับครูขอโทษนะครับ
One hour later.
เฮ้ยแจ็ค วันทำได้เปล่าอ่ะ น่าจะทำไม่ได้แล้วกุ๊กทำได้เปล่าน่าจะทำไม่ได้นะ ดูกัน
1 สัปดาห์ผ่านไป
เอาไหนแจ็คทำไม่ได้ไง
ตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดันให้รักเธอ